อยากจะได้เรื่องอะไรวันนี้จะเป็นช่วงเวลา สรุป อะไรมีคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กสิบห้าของอีกพรรคหนึ่งว่ายังไงทำไมเงียบจังขับออกจากพรรคหรือยัง ใครอ่ะ เฮ้ยจริงๆจำไม่ได้นึกไม่ออก บอกให้ชัดสิ มันเรื่องอะไร นี่ท่านผู้ชม ซอฟต์พาวเวอร์ ค่าแรงวันหกร้อยภายในปีเจ็ดสิบเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ภายในปีเจ็ดสิบอาจจะปีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบเข้าใจนะ ถ้าเข้าใจภาษาคนปกติ เออยังไง
หมายถึงว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นภายในปี เจ็ดสิบ
เออ
ดังนั้นไม่ใช่แปลว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะปี
แล้วใครบอกว่าเดี๋ยวนี้
<laughs> มันอาจจะปี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หรือปี เจ็ดสิบ ก็ได้ท่านนี้บอก
มีใครบอกว่าเดี๋ยวนี้ ฮะ
ค่ะ
มีใครบอกว่าเดี๋ยวนี้เหรอนักข่าวก็ถามว่ามันมีโอกาสจะไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ยังไงถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งไอ้ขึ้นเนี่ยขึ้นแน่แต่ไม่ได้มีการบอกเลยว่า สองหมื่นห้าพัน นี่
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะมีเงินเดือนปริญญาตรี
คือถ้าสองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน ได้ก่อนนะ หมายถึงราชการได้ก่อนนะ เป็นวิกฤตอีกด้านหนึ่งเลย น้องไบร์ท ชาวบ้านก็จะบอกทันทีอ้าว หรือยังไงใช่ไหม นี่ พูดถึงข่าวสารเนี่ยชอบอ่านความคิดความเห็น
คุณผู้ชมบอกว่า
อภิยุทธ์ขอเชิญคุณพิธามาหน่อยกำลังพยายามจะเชิญอยู่ แล้วก็มีอะไร เชิญคุณเศรษฐามาอ๋อไม่แล้วเดี๋ยวนี้พอเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีรายการทางช่องสิบเอ็ดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะออกอากาศวัน
วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่ม
พรุ่งนี้ หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม รายการพิเศษ Chance of Possibility ค่ะ
ใช่ไหม
หกสิบ วัน ในโอกาสที่ท่านทำงานเป็นนายกรัฐมนตรี
อ่า วันนี้ ไอ โอ มีมาทำงานหรือเปล่าวะ ใครเขียนไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ อ่าสระบุรี อ๋อเป็นอดีตผู้สมัคร
อ๋อ
จำได้ใช่ไหม
อ๋อ เดี๋ยวนะ
จำได้หรือเปล่าทีมงานค้นหมัดพี่จำได้แล้ว ที่มีกรณีไปซื้อบริการทางเพศเด็กสิบห้าไง
อ่า ใช่ พอนึกออกแล้ว
ที่จะเลี้ยงดูเขาอะ ใช่ป่ะ
ค่ะลอง
อ๋อ
ลอง ลองค้นข้อมูลหน่อยนะคะ
อ้าว นี่ทั้งสองฝากฝั่งท่านผู้ชม นี่น้องไบรท์จริงๆนะ คือตอนนี้เนี่ยอันนี้เป็นปรากฏการณ์สักนิดหน่อยนะ คือปรากฏการณ์ของสองซีกข้างทางการเมือง น้องไบรท์
ค่ะ
มันเป็นลักษณะซึ่งฝั่งหนึ่งถูกเรียกว่าด้อมส้ม อีกฝั่งหนึ่งถูกเรียกว่าอึ่งไข่ เราไม่ได้พูดถึงนายแบกนางแบกนะเราพูดถึงผู้สนับสนุน มันมีความรุนแรงของการปกป้องและตอบโต้ดุเดือด ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ก้าวไกลชนะเลือกตั้งใหม่ๆอันนี้ว่ากันตรงๆด้อมส้มเนี่ยแรงมาก
ค่ะ
ใครมาแตะไม่ได้เลยอันนี้พูดกันตรงไปตรงมาจริงไหม
จริงค่ะ
แล้วหลังๆ ปรากฏการณ์มันย้อนกลับมาทางอีกฝั่งหนึ่งแล้ว นี่ คืออย่างที่บอกไปเอาเป็นเรื่องๆเอากันให้ชัดแต่ไม่ผิดกติกาหรอกท่านจะมีความเห็นรุนแรงแต่อย่าถึงขนาดไปข่มขู่คุกคามขู่ฆ่า อันนี้หนักไปสักนิดหนึ่ง
แบบที่เพิ่งจับไปที่ขู่ฆ่าท่านนายก
แล้วมันก็ทำให้เห็นเลยนะว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ เออถ้าใครมา ดำเนินการเนี่ยสมมุติว่าใครเข้ามาเขียนในนี้ ครูบอก อ่า สรยุทธหยุดผมไม่อยากอะไรอย่างนี้นะ ตำรวจไซเบอร์ต้องจับได้ทันทีนะ ใช่ไหม ถูกไหม
ใช่ว่าของท่านนายกถือว่าจับได้เร็วนะ
โอ้ปุ๊บเลย
เร็วมากเลย
อ่า
ค่ะ
นี่ ไม่เชื่อใครลองสิ ไม่อย่าลอง เดี๋ยวผมบอกตำรวจไซเบอร์แล้วผมจะไปบอกกับตำรวจไซเบอร์เลยนะอาทีคุกคามนายกคุณจับได้เลยนะ
<laughs> อืม
คุกคามผมคุณจับหรือยัง
อืม
อ่า
ค่ะ
อย่าลองไม่เล่น ไม่เล่นพูดเล่นตะกี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ท่านผู้ชม อะไรอีกเนี่ย นี่ก็มีการฟาดกลับมาอีกพักหนึ่งว่ามีซ้อมผู้หญิงของอีกพักหนึ่งเนี่ยเห็นไหม
อืม
นี่เป็นการสู้รบปรบมือกัน ท่านผู้ชม นี่